มาดูความหมายของคำว่านายจ้าง นายจ้างหมายความว่าผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงาน โดยจ่ายค่าจ้างให้และหมายความถึงวงเล็บ1ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำงานแทนนายจ้าง วงเล็บ2ในกรณีที่ นายจ้างเป็นนิติบุคคล ให้หมายความรวมถึง ผู้มีอำนาจกระทำแทนนิติบุคคล และผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจกระทำแทนนิติบุคคล ให้ทำการแทนด้วย ความหมายของลูกจ้าง ลูกจ้างหมายความว่าผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้างโดยรับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่อว่าอย่างไร เงินที่นายจ้างต้องคืนหรือจ่ายตาม มาตรานี้คือ 1. หลักประกันที่เป็นเงิน 2. เงินกรณีนายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้าง โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า 3. ค่าจ้าง 4. ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด 5. เงินที่นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่าย ตามพระราชบัญญัตินี้ 6. เงินกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดหรือบางส่วนเป็นการชั่วคราวตามมาตรา 75 7. ค่าชดเชย 8. ค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยพิเศษ มาดูหลักเกณฑ์และวิธีการเรียกหรือรับหลักประกันการทำงานหรือหลักประกันความเสียหายในการทำงานจากลูกจ้างพ.ศ. 2551 อันนี้จากประกาศ กระทรวงแรงงานนะ ข้อ 4 ลักษณะหรือสภาพของงานที่นายจ้างจะเรียกหรือรับหลักประกันการทำงานหรือหลักประกันความเสียหายในการทำงานของลูกจ้างได้แก่วงเล็บ1สมุหบัญชี วงเล็บ2พนักงานเก็บเงินหรือจ่ายเงิน วงเล็บ3ควบคุมหรือรับผิดชอบเกี่ยวกับวัตถุที่มีค่า เพชรพลอยเงินทองคำ ทองคำขาวและไข่มุก 4. งานเฝ้าหรือดูแลสถานที่ หรือทรัพย์สินของนายจ้างหรือที่อยู่ในความรับผิดชอบของนายจ้าง 5. งานติดตาม หรือเร่งรัดหนี้สิน 6. งานควบคุมหรือ รับผิดชอบยานพาหนะ 7. งานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคลังสินค้า ซื้อขายแลกเปลี่ยนให้เช่าทรัพย์ ให้เช่าซื้อให้กู้ยืม รับฝาก รับจำนอง รับจำนำ รับประกัน รับโอน หรือจัดส่งเงิน หรือการธนาคาร ทั้งนี้เฉพาะลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ควบคุมเงินหรือทรัพย์สินเพื่อ การที่ว่านั้น